หืมอร่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยอิ่มจังเลย อิ่มจังเลยอ่ะไม่รู้จะเอาเศษขยะนี้ไปทิ้งที่ไหนดี ทิ้งเลยแล้วกัน
มีเศษขยะที่พอจะเอาไปรีไซเคิลเอาไปขายได้ตังค์ไหมนะมีอะไรไหมเนี่ยลองเช็คดูดีกว่าคัดขยะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ไม้ลูกชิ้นแทงมือ เออ
คุณคุณเป็นอะไรนะคุณ
พ่อหนุ่มลุงขอตังค์หน่อย
อย่ามาใกล้ผมลูก เราทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย หิวข้าวจังเลย ร้อนก็ร้อน
น้ำครับลุง
อะไรนะพ่อหนุ่ม
ผมขอโทษที่ทำไม่ดีกับลุงครับผมเห็นลุงกำลังเหนื่อยกำลังหิวผมเลยซื้อน้ำมาให้ครับ โอ้ไม่ต้องไหว้ครับลุง ไม่เป็นไรครับลุง
ขอให้เจริญเจริญนะพ่อหนุ่ม
ครับผมไปแล้ว
เออ สดชื่น
อืมวันนี้ซื้อของมาเยอะเลยแต่ฉันไม่กลัวอ้วนหรอก ฉันจะกินเยอะๆเลย หืมอร่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยอิ่มจังเลย เอ้ยเอาไปทิ้งดีกว่า อิ่มจังเลยอ่ะไม่รู้จะเอาเศษขยะนี้ไปทิ้งที่ไหนดี นั่นไงถังขยะ อืม จะทิ้งดีไหมนะ ทิ้งเลยแล้วกัน
เฮ้ย ใครทิ้งอะไรไว้น่ะ มีเศษขยะที่พอจะเอาไปรีไซเคิลเอาไปขายได้ตังค์ไหมนะมีอะไรไหมเนี่ยลองเช็คดูดีกว่าคัดขยะดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ไป ไม้ลูกชิ้นแทงมือ เออเออ
คุณคุณเป็นอะไรนะคุณ
ตามหมอตำแยให้ผมหน่อย หมอหมอเรียกหมอสัตวแพทย์ให้ผมหน่อย
ไม่ใช่ต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าเรียกรถฉุกเฉินสิคุณแล้วมือคุณไปโดนอะไรมา
ผมโดนไม้ลูกชิ้นน่ะไม่รู้ใครทิ้งไม้ลูกชิ้นไว้เต็มเลยอ่ะทิ้งไม้ลูกชิ้นแบบไม่ดูตามาตาเรือเลยอ่ะไม่รัดถุงให้ดีดูสีมือผม
เออฉันเป็นคนทิ้งเองแหละ
ฮะคุณว่ายังไงนะ คุณรู้ไหม ว่าเวลาที่คุณจะทิ้งขยะอะไรอ่ะคุณต้องดูแลขยะตัวเองให้ดีมีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าคุณคิดจะทิ้งก็ทิ้งถ้าเป็นแบบไม้ลูกชิ้นน่ะคุณต้องห่อห่อมันให้ดีเผื่อมีคนไปเก็บแล้วมันเกิดอันตรายแบบผมแล้วก็คุณจะซวยเอานะและพวกขยะที่เป็นสารเคมีน่ะกระป๋องสเปรย์อะไรที่เป็นสารเคมีน่ะคุณก็ต้องแยกประเภทมันให้ดีแยกขยะให้ดีเข้าใจไหมอืมสบอ
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าการทิ้งขยะมันจะเป็นโทษแบบนี้ ต่อไปนี้ฉันจะทิ้งอะไร ฉันจะคิดหน้าคิดหลัง ฉันจะคิดให้ดี ฉันจะไม่ทิ้งแบบนี้อีก มา เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปโรงพยาบาลเอง
ไปเร็วไปเร็วอ้อ ทิ้งขยะก็ทิ้งให้มีวินัยรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทิ้งคัดแยกขยะให้เหมาะสม ของที่มีสารเคมีก็เอาใส่ขยะอันตรายของที่มีคมก็มัดใส่ถุงให้มิดชิดนะครับน้องๆ